สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์กันนะครับ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องละครไทยนะครับ
ละครไทยแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อใหญ่นะครับ ได้แก่ ละครรำ ละครที่ปรับขึ้นมาใหม่ ละครร้อง ละครพูด โดยละครรำจะแบ่งออกเป็น ละครชาตรี ละครนอก ละครใน ละครที่ปรับขึ้นมาใหม่ จะแบ่งออกเป็น ละครดึกดำบรรพ์ ละครพันทาง ละครเสภา ละครร้องจะแบ่งออกเป็น ละครร้องล้วนๆ ละครร้องสลับพูด ละครร้องสังคีต ส่วนละครพูดจะแบ่งออกเป็น ละครพูดล้วนๆ ละครพูดสลับรำ ละครพูดคำฉันท์
ละครชาตรี หรือโนรา นิยมเล่นเรื่องมโนราห์และรชเสนกันมาก การแสดงละครชาตรีมีลักษณะดังนี้ โรงละครมีเพียงการตั้งเสา มีหลังคา มีเสากลางโรง การแต่งกายในสมัยก่อนไม่สวมเสื้อเพราะใช้ผู้ชายแสดง ปัจจุบันอนุโลมให้สวมเสื้ออย่างละครนอก ดนตรีมีการนำวงปี่พาทย์ชาตรีผสมกับวงปี่พาทย์ของละครนอก เพลงร้องก็มีผสมกันนับเป็นการละครอีกชนิดหนึ่งที่มีศิลปะสองแบบผสมกัน ละครนอกแสดงได้ทุกเรื่องยกเว้นสามเรื่องคือ รามเกียรติ์ อุณรุท และอิเหนา โรงละครสามารถดูได้สามด้าน มีฉากกั้นเพียงผืนเดียวไม่ต้องเปลี่ยน มีประตูเข้าออกสองด้าน การแต่งกายด้วยเสื้อที่ปักแพรวพราว ดนตรีส่วนใหญ่ใช้วงปี่พาทย์เครื่องห้า หรือเครื่องคู่ ละครในมีหลายชื่อ เช่น ละครใน ละครข้างใน ละครนางใน และละครในพระราชฐาน การแต่งกายพิถีพิถันตามแบบแผนกษัตริย์ เรียกว่ายืนเครื่องทั้งตัวพระและตัวนาง เรื่องที่มักนิยมแสดงเพียงสามเรื่อง คือ อุณรุท อิเหนา และรามเกียรติ์ ดนตรีใช้วงปี่พาทย์เหมือนละครนอก แต่เทียบเสียงไม่เหมือนกัน จะต้องบรรเลงให้เหมาะสมกับเสียงของผู้หญิงที่เรียกว่าทางใน ละครที่ปรับขึ้นมาใหม่ คือ ละครดึกดำบรรพ์ เป็นละครแบบหนึ่งซึ่งกำเนิดเมื่อ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เป็นละครที่ปรับปรุงแบบจากละครนอกและละครใน และกระบวนการวิธีการแสดง โดยมีหลักว่าให้ผู้แสดงหรือผู้รำต้องขับร้องด้วยตนเอง โรงละครแสดงบนเวทีจัดฉากให้เหมาะสมกับเรื่อง โดยจัดฉากเป็นสามฉากคือ ฉากด้านหน้า ฉากกลาง และฉากสุดท้ายคือเป็นฉากใหญ่สุด การแต่งกายดูตามความเหมาะสมของเรื่อง เน้นแต่งหน้าให้งดงาม ดนตรีใช้วงปี่พาทย์ไม้นวมเครื่องใหญ่ แต่ไม่มีระนาดเอกเหล็กและฆ้องวงเล็ก เนื่องด้วยดนตรีสองชนิดนี้มีเสียงแหลมเกินไป ทำให้ไม่นุ่มนวลลื่นหู ละครพันทาง เป็นการแสดงที่มีเนื้อหาจากนิยายพงศาวดารของชาติต่างๆ โรงละครแสดงบนเวทีมีฉากประกอบตามท้องเรื่อง ดนตรีใช้วงปี่พาทย์ไม้นวม ละครเสภา เป็นละครที่พัฒนามาจากการเล่านิทาน การแสดงมีการเปลี่ยนฉากตามเนื้อเรื่อง มีดนตรีหลักคือกรับ เป็นการประกอบรำและการขับร้องและขับเสภา เรื่องที่นิยมนำมาแสดง เช่น ขุนช้างขุนแผน
ละครร้องล้วนๆ เป็นละครร้องอย่างเดียวในการดำเนินเรื่อง ไม่มีบทพูดแทรก การแสดงตัวละครมีลักษณะท่าทางเหมือนสามัญชน ละครร้องสลับพูด ใช้การร้องสลับพูด การแสดงละครร้องจัดแสดงขึ้นที่โรงละครปรีดาลัย ละครสังคีต เป็นละครร้องที่มีการร้องและเจรจาอย่างละครึ่งเท่ากัน เนื้อเรื่องสนุกสนาน แต่งกายตามเนื้อเรื่อง ใช้วงปี่พาทย์เหมือนกับละครร้อง เรื่องที่นำมาแสดงเช่น วิวาห์พระสมุทร ละครพูดล้วนๆ ใช้ผู้ชายแสดงล้วนๆ ต่อมาปรับมาใช้เป็นผู้ชายและผู้หญิงดำเนินเรื่องด้วยการพูด แสดงตามเนื้อเรื่อง ไม่มีการรำ ละครพูดสลับรำ ใช้ผู้ชายและผู้หญิงแสดงมีบทเพลงสอดแทรกบางตอน เรื่องที่นิยมมาแสดง เช่น ปล่อยแก่ ละครพูดคำฉันท์ ใช้ผู้ชายและผู้หญิงแสดงตามลักษณะของบทละครที่เป็นบทประพันธ์ในลักษณะร้อยกรอง คำฉันท์ การแสดงและการแต่งกายเหมือนละครพูด เรื่องที่แสดง เช่น มัทนพาธา ละครแต่ละยุคสมัย จะมี สมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยกรุงธนบุรี และสมัยกรุงรัตนโกสินทร์
สมัยก่อนสุโขทัย อาณาจักรน่านเจ้า เป็นอาณาจักรที่อยู่ในประเทศจีนตอนใต้ในปัจจุบัน มีการพบว่าได้มีนิยายเรื่องมโนราห์และพวกไต จึงสันนิษฐานว่าเป็นละครเรื่องแรกที่นำมาแสดง ในสมัยสุโขทัยไม่มีหลักฐานที่เกี่ยวกับการละครเท่าที่ควร ในสมัยสุโขทัยจะมีการแต่งการแสดง ระบำและรำ ต่อมาได้มีการพัฒนาขึ้นโดยเรียกว่า โขน ละคร ฟ้อนรำ ซึ่งในสมัยสุโขทัยจะมีการแสดงละครแก้บนและละครยก สมัยอยุธยา สมัยอยุธยาเกิดการแสดงขึ้นได้แก่ ละครชาตรี ละครนอก ละครใน รวมถึงโขน เนื่องจากได้รับวัฒนธรรมจากต่างชาติเข้ามาผสม จึงได้จัดการแสดงละครให้เป็นตามแบบนาฏศิลป์ สมัยกรุงธนบุรี เป็นสมัยที่ก่อตั้งหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่า ดังนั้นจึงทำให้ผู้แสดงและนักกวีต่างๆ กระจัดกระจายไป หรืออาจเสียชีวิตไป พระเจ้ากรุงธนบุรีทรงได้รื้อฟื้นการละครไทยขึ้นใหม่ และรวบรวมละครเก่าๆ และยังทรงพระราชนิพนธ์บทละครรามเกียรติ์ไว้อีกสี่ตอน ในสมัยรัตนโกสินทร์ การละครไทยได้รับการสนับสนุนจากพระมหากษัตริย์แห่งบรมจักรีวงศ์สืบเนื่องเรื่อยมาดังนี้ สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ทรงปรับปรุงฟื้นฟู การแสดงละครหุ่นและโขนหลวง และทรงพระราชนิพนธ์บทละครที่ขาดหายไป มีการปรับปรุงละครใน เรื่องที่ทรงพระราชนิพนธ์คือเรื่องรามเกียรติ์ อุณรุท อิเหนา และดาหลัง สมัยรัชกาลที่สอง เป็นสมัยที่การละครไทยรุ่งเรืองมาก ทรงพระราชนิพนธ์บทละครไว้มากมาย ทั้งบทละครและบทโขน ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องสังข์ทอง ไชยเชษฐ์ มณีพิชัย ไกรทอง และคาวี สมัยรัชกาลที่สาม ทรงยกเลิกละครหลวงให้ออกมาแสดงข้างนอก จึงเกิดคณะละครนอกวังหลวงมากมาย มีการแสดงละครของแต่ละคณะอย่างแพร่หลาย สมัยรัชกาลที่สี่ โปรดให้มีการรื้อฟื้นละครหลวงขึ้นใหม่ในพระราชวัง และโปรดให้มีละครเอกชนด้วย รัชกาลที่ห้า เป็นยุคที่การละครลำเริ่มเปลี่ยนแปลงสู่ละครที่ปรับปรุงขึ้น รวมทั้งภาพยนตร์ รัชกาลที่ห้าทรงพระราชนิพนธ์บทละครหลายเรื่อง เช่น บทละครเรื่องเงาะป่า อิเหนาตอนเข้าเมือง และทรงยกเลิกกฎหมายการเก็บอากรมมหรสพ สมัยรัชกาลที่หก เป็นยุคทองของการละครโขนและวรรณคดี ทรงพระราชนิพนธ์บทละครทุกชนิด ทั้งละครร้อง ละครพูด ละครดึกดำบรรพ์ และละครสังคีต มีการตั้งกรมมหรสพขึ้นเพื่อปรับปรุงศิลปะทางด้านโขน ละคร ดนตรี ปี่พาทย์ สมัยรัชกาลที่เจ็ด ยุบกรมมหรสพเป็นแค่กองเพราะขาดงบประมาณ สุดท้ายได้นำกองปี่พาทย์และโขนหลวง มาสังกัดขึ้นอยู่กับกรมศิลปากร และมีละครแนวใหม่เกิดขึ้น รวมทั้งละครหลวงวิจิตรวาทการ สมัยรัชกาลที่แปด ให้การแสดงนาฏศิลป์ โขน ละคร จัดอยู่การกำกับผู้ดูแลกรมศิลปากร มีการจัดตั้งโรงเรียนนาฏศิลป์ดุริยางคศาสตร์ขึ้น สมัยรัชกาลที่เก้า โปรดให้มีการบันทึกท่ารำเพลงหน้าพาทย์ และมีการจัดพิธีไหว้ครู พัฒนาศิลปะการแสดงผ่านการเรียน การสอน การศึกษาทุกระดับให้มีรูปแบบที่หลากหลาย สมัยรัชกาลที่สิบ ทรงตระหนักถึงคุณค่าของละครไทยโดยเฉพาะการแสดงโขน โดยให้จัดการแสดงในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสชมศิลปะการแสดงชั้นสูง และทรงสืบสานต่อยอดให้มีการละครไทยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยทรงเป็นองค์อุปถัมภ์กิจกรรมด้านศิลปวัฒนธรรมต่างๆ